โรงเรียนบ้านนาเฉลียง เฉลียงทองราษฎร์บำรุง มีการจัดโครงสร้างเวลาเรียนเกี่ยวกับรายวิชาประวัติศาสตร์ ตามโครงสร้างหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความรักชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สำหรับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 จัดเวลาเรียนรายวิชาพื้นฐานประวัติศาสตร์ จำนวน 40 ชั่วโมงต่อปี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จัดเวลาเรียนรายวิชาพื้นฐานประวัติศาสตร์ จำนวน 40 ชั่วโมงต่อปี หรือ 1 หน่วยกิตต่อปี โรงเรียนบ้านนาเฉลียง เฉลียงทองราษฎร์บำรุง ได้มีการบริหารและการจัดการโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และ 1 รายวิชาพื้นฐานประวัติศาสตร์ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน รวมทั้งสามารถบ่มเพาะให้ผู้เรียนเกิดความภาคภูมิใจในชาติ ใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ วิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆ อย่างเป็นระบบ ทำให้ผู้เรียนเข้าใจการดำรงชีวิตของมนุษย์ และการอยู่ร่วมกันในสังคม การเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย กาลเวลา ตามเหตุปัจจัยต่างๆ และสามารถปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดี มีคุณธรรม ธำรงรักษาประเพณี และวัฒนธรรมไทยได้ และโรงเรียนบ้านนาเฉลียง เฉลียงทองราษฎร์บำรุง ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนรายวิชาประวัติศาสตร์ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการกับสื่อการเรียนรู้ การ์ตูนแอนิเมชัน The Diary บันทึกประวัติศาสตร์ชาติไทย กับสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นสื่อการเรียนรู้จาก DLTV ที่สามารถเรียนรู้และเข้าใจได้ง่าย รวมไปถึงบูรณาการกับสื่อการเรียนรู้ พิพิธภัณฑ์บันดาลไทย เพื่อบ่มเพาะให้ผู้เรียนเกิดความภาคภูมิใจ รักความเป็นไทย หวงแหนในสิ่งที่บรรพชนให้ไว้ เป็นมรดกทางปัญญา รักษาและสืบสาน รวมไปถึงการต่อยอดและนำมาปรับประยุกต์ใช้ในปัจจุบัน การบูรณาการการจัดกิจกรรม การจัดการเรียนรู้ผ่านการ์ตูนแอนิเมชัน The Diary บันทึกประวัติศาสตร์ชาติไทย และสื่อการเรียนรู้จากพิพิธภัณฑ์บันดาลไทย ในการจัดการศึกษาในรายวิชาประวัติศาสตร์ ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดความรักในชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รักในความเป็นไทย รวมไปถึงหวงแหนในสิ่งที่บรรพชนให้ไว้ ซึ่งเป็นมรดกทางปัญญา ผู้เรียนเกิดความรู้สึกที่อยากจะรักษาและสืบสาน รวมไปถึงการต่อยอดสิ่งต่างๆ จนสามารถนำมาปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตปัจจุบันได้เป็นอย่างดี